นะคะ
สวัสดีครับ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้
และ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์แท่งศักดิ์สิทธิ์ก็พอ
อ๋อ พี่ศักดิ์สิทธิ์ของเรานะคะ
อาแท่ง
เฮ้ยทำไมเล่นไม่ได้
คุณอา
เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนี้เพลงแรกนะคะ
แล้วปิดด้วยเพลงนี้นะครับ
คิดถึงเพลงละครเก่าๆใครคิดถึงเพลงนะฮะของ Exact ของช่องวัน Scenario นะ เก่าๆนะดูละครแล้วก็เป็นแฟนละครมันจะมีเพลงประกอบละครนะพี่นุ้ยขอมาละเพลงแรกเดี๋ยวจะร้องให้พี่นุ้ยฟัง นะฮะขอเปิดเนื้อนิดนึง
ทำไมผมไอ้นี่วะ มันมีแบบเปลี่ยนคอร์ดไม่ได้อะ
เพลงนี้เพราะ
นี่ไลฟ์อยู่ครับ
ไลฟ์ค่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยนคอแล้วเล่นอย่างเงี้ยแหละ
อุ้ยแม่จ๋าสวัสดีค่ะอะไรกันเก้าอี้เก้าอี้
เร็วเดี๋ยวเข้าฉากแล้วมา
เพี้ยนอะดิ
เพลงนี้นะฮะของคุณปิงปองอิทธิพลพานิช
ได้ยินเสมอ
เมื่อ
เธอใช่ไหม
ชื่อเพลงอะไรนะ
รักเธอนิรันดร์
รักเธอนิรันดร์
ที่ว่า
จากละครเรื่องอะไรจำได้ไหม
นั้นเท่านั้น
แม้ว่าเราจะไกลห่างกัน แต่ความจริงนั้น
แต่ในใจนั้น ก็คิด
คิดถึงกันเสมอ
นาน
แค่ไหน ที่ในมุมนี้
ทุกวินาที
วินาทีฉันยังคอยเฝ้า
เฝ้ารอ
รอคอยเธอ ถูกป่ะ
ฉัน เฝ้ามองดวงดาว
เสมอ เห็นเธอส่งสายตาหากันเรื่อยไป
ทุกคนมา
ฟ้าอาจจะพา ให้เราจากกัน แต่ไม่มีวันที่เธอนั้น
พากจากใจฉั
จากใจ ฉันแน่
นได้
ฉันจะอยู่ เพื่อรักเธอตลอดไป แม้สิ้นลมหายใจ รักเธอ นิรันดร์
ได้แค่นี้ครับผมประมาณนี้
ลองทายดูครับว่าร้องผิดหรือเล่นผิด
โอ้ร้องผิดเยอะมาก
การเอาแบบเฉียบๆสักหนึ่งอัน
คนสุดท้าย
เคยมีใจให้ใคร
โอ้โห
โอ้โหอันนี้
เป็นหนึ่งเพลงดังนะฮะของอัศนีที่มาร้องเพลงประกอบละครครั้งแรก
90 น่ะ
พี่ป้อมนะฮะ
ไม่เคยมีใจ
อ่ากลับมาแล้วค่ะ
ให้ใคร มาก่อน ไม่เคยอ่อนในความรักเลย
เอ๊ะ นุ้ยต้องลืมกดอะไรอีกแน่เลย
จะมีใครๆมากมา
มากมายคุ้นเคย
ย
แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอ ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด
กับคน
กับคนที่ใจมันด้านชา
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
นี่คุณปุ๊กขอเพลงมาเร็วค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้ กันนภัทรร้องให้นะคะร้องให้ฟัง
จบไปอย่างทุลักทุเลอีกหนึ่งเพลง
ไม่ทุลักทุเลเมื่อกี้เพราะนะ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ต้องไม่ไปฟังเขา
เพราะเขาร้องเสียงประสานใช่ไหม
ภาษา
โหเขาชอบเขาประสานเก่ง
ต่อไปกันแล้วครับ
เอาเพลงที่แม่ขอก่อนเอาเพลงที่สองของหนูก่อนเร็วที่แม่ชอบอะชื่อเพลงอะไรนะ
ข้างๆอะนะ
ใช่ป่ะ
ข้างๆหัวใจ
เอออันนั้นน่ะ
โอ้โหเพลงนี้บานนี้
ชอบมาก
เชื่อดเชื่อด
ชอบเสื้อพี่แท่งจังขอบคุณค่ะ
เชื่อด เฮ้ยจริงเหรอ500อ่ะเริ่มที่500
เดี๋ยว
เดี๋ยว
CF เลยไหมคะถ้า CF เดี๋ยวถอดขายตรงนี้เลย
ต่อเสือต่อ
ถอดตรงนี้เลยเห็นหุ่นด้วย
อย่าดูนะ
อุ้ยไม่มีใคร CF เลยอ่ะ
ไม่มีใคร CF เลยอ่ะ
กูว่าจะถอดซื้อโจหุ่น
คิดถึงพี่แหม่มแคทลียา
อ้าว มายังไงเนี่ยพี่แหม่มแคทยาเพิ่งวันก่อนเก็บบ้านเจอรูปพี่แหม่มอยู่
พี่หม่ำมา
ไม่ใช่
พี่แหม่มไม่ได้มา
อ๋อไม่พี่หม่ำมา
น่าจะเป็น FC พี่แหม่มค่ะ
สวัสดี FC พี่หม่ำครับ
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน
ข้างๆหัวใจกันนภัทรอินใจเอื้อ
ไม่ได้คิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอ
จะประสานก็เกรงใจ
ให้ กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยิ่งใกล้ชิดกัน
แม่เต้น TikTok ไปด้วย เร็วรีวิว
แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิ
โอ้โห เกาหลีเกาหลีมาก
น แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
ตาย พวกข้างรักตายพวกข้างรักตายพวกแอบรักพวก
เฮ้ย
โอ้ยตายแล้ว
ไม่มี
เด็ดมากเพลงนี้
ใคร ให้เขียนนะฮะ
หนู
ให้เครดิตคนเขียนนิดนึง
เออ
คนเขียนนะฮะ
คนเขียนคือใครอ่ะ ได้มีโอกาสเจอไหมคนเขียนโหดีมากเลย
ป๋าคุณผู้ชมขอเลขวันนี้
เอา ให้มันรู้ตีมมึงสิ
<laughs> คุณผู้ชม
เขาให้ขอเพลงมาขอเลข
คุณผู้ชมขอนิทานพันดาว ขอเพลงค่ะขอเพลงกันนภัทรค่ะ
นิทานพันดาว
มาเร็ว
นี่ต้องเป็น FC
บริจาคด้วยนะบริจาคทำบุญด้วยนะ
นี่ต้องเป็น FC พระเอกกับอะไรนะเขาจะเรียกว่านะ
เขาเรียกว่าไม่ใช่นาย
นายเอก
เออพระเอกกับนายเอก
เอก
น้อง
มิก
น้องเอิร์ธกับน้องมิก
โอ้โหที่เขาเป็นทหารใช่ป่ะไอ้
ทำไม่ไหวเนอะ เขา
ใช่ใช่เอ้ยเป็นหน่วยนี่
ที่เป็นหน่วยอะไรอ่ะหน่วยอารักขาป่า
เอ้ยเขาเป็นไอ้นี้พี่ตชดเนาะ
หน่วยอารักขาป่าหรือป่ะ
ไม่ใช่เขาสับว่า
ไม่ใช่เขาเป็นผู้รัก
เออ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
น้องนั้น คนนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะ
CF เสื้อนุ้ย
เจ้าหน้าที่อุทยานอ่ะ
เอิร์ธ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 
หล่อนะพี่ชอบ
เท่าไหร่อ่ะ
รอเด็กสุพรรณเด็กสุพรรณ
พี่ชอบ เหรอ
ใช่เด็กสุพรรณบ้านเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ทำไมหล่ออย่างเงี้ยวะเด็กสุพรรณ
เออทำไมเด็กสุพรรณมีคนหล่อๆเยอะจังเลย
ทำไมหล่อ
มันกินอะไรไม่รู้ครับคือข้าวไม่เหมือนกัน ข้าวสุพรรณมันจะแบบกินแล้วมันจะ
ข้าวดี
แสดงว่าเขาเข้าบ้านเขาบ้านเธอก็ต่างกันเหมือนกันใช่ปะ
ข้าว
แต่เธอไม่ได้ไปกินข้าวบ้านเดียวกับเขาหรอกเนอะ
เออ อุ้ย
เขาคนอำเภออะไรอะเล่าอำเภออะไร
รักรักผมแหละรักผม
เอามานิทานพันดาวขอเพลงกันนภัทรมาเร็วค่ะ
เพลงนี้
เธอไม่เหมือนกับคนที่เคยฝันใฝ่
โอ้
และตัวฉันก็คงไม่ใช่ใครคนนั้น
ไฮปลาร้าแตกเลยอ่ะเจอเสียงกันนภัทรเข้าไป
แต่เพียงได้พบเหมือนเรานั้น
ไหนไม่มีครู
เคยพบเจอในฝัน หัวใจฉันเต้นไม่เหมือนเดิมเมื่อใกล้เธอ เสี้ยวนาทีที่ใกล้กับเธอโลกนี้ก็เปลี่ยน แค่มีเธออยู่เคียงข้าง
โอ้อย่าเลยนะครับ
ก็เพียง
ผู้หญิงคนไหนก็เหอะ
เท่านั้น
อย่าให้กันถือกีตาร์แล้วร้องข้างๆ
ไม่อาจ
จริง
หูนะ
หาเหตุผลข้อไหน
ถ้าไม่อยากหลงนะฮะคาถาคุณแผนคนนี้
ไม่มีสิ่งใดยืนยัน
<laughs> ป้องนวัดก็เหนื่อยอ่ะเอางี้ด้วยกัน
ทุก ระหว่างเรานั้นมันคือ อะไร
มาแล้วท่อนฮุกค่ะ
ดังนิทานที่เล่ากี่ครั้งก็ยังเหมือนเดิม นั่นคือฉันรักเธอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนผัน ไปหากดาวได้ยินคำอธิษฐา
นุ้ยเราไปเรียนร้องเพลงดีกว่า
น ของหัวใจ
ถ้ามันจะได้รุนแรง damage รุนแรงขนาดเนี้ย
พันครั้งก็ยังจะขอ
นี่เขาพรสวรรค์
ให้ดวงใจ ฉันอยู่ใกล้
พรสวรรค์อะไรสมัยเรียนเพื่อนในวงบอก
เธอ
โห
ทั้งวงอ่ะข้างหลังเนี่ยลุ้นให้กันจะตายเพี้ยนมากกว่านี้
โอ้โ
ใครวะอ๋
<laughs> วงสวนกุหลาบ
ห
ออ๋อใช่ใช่ใช่
เก่งมากเลยอ่ะ
ไอ้ปู โอเคปูโอ้โห
นิทานพันดาวครับ
สุดยอดกัน
ตายละ
ต่อไปเป็นศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
มาพี่แท่ง
แฟนไม่มาแฟนไม่มีครับ
ขอเพลงกอด
ขึ้นไงนะ
เพลงอะไรนะ
เจอ
ไปแล้ว
แฟนไม่มาแฟนไม่มี
เฮ้ยทำไมพี่เอสไปเลยอ่ะ
เฮ้ยคุณเล่นดี
ฟังเพลงนิทานพันดาวเสร็จไปแล้ว
อย่าไปกระชากอารมณ์คนดูดิเอาขออีก
โหเพลงกอดคือเพลงอะไรอ่ะ
ขออีกขออีกขออีก
เพลงกอดร้องไงอ่ะ
ก่อนอะไรอ่ะ
กอด
โอ้ยประกอบละครช่อง
อัปปราโมทวิเลปนะหน่อย
เอ้ยเพลงนี้เพราะมาก
เออ
Move On
เฮ้ยนี่ไง move on มาเลย
จริงเหรอ
ขอเพลง move on นี่ไง
ผมจะร้องได้ไหมวะเพลงร้อง
เพลงใหม่เหรอเพลงใหม่เหรอ
แสนรัก
ยากมาก
เพลงใหม่เหรอ
เพลงใหม่ Move On
เธอฉันต้องการ
เออ move on move on
ไอ้นี่เลยจ้ะ
move on นะ
ทุกคนจ้ะ
ปราโมทเหรอ
ปราโมทย์วิเลปนะไม่เคยฟังเหรอพี่
เฮ้ยเขาแต่งแล้วแต่งแล้วเหรอ
โอ้ยพอมาก
move on
พอมาก
มา
เธอฉันอยากได้กระดาษจดเนื้อเพลงจดชื่อเพลงที่คุณผู้ชมขอค่ะ
เขียนเพลงเก่งนะปราโมทเนี่ย move on
โอ้โหว่ายากว่ะ <coughs> ไป
ลองดู
มา
ขอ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 ให้
move
ดี ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
โอ้โห
ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา แต่เมื่อเธอเหงา ฉันจะรอเธอไม่ว่าจะสุขหรือเศร้าเธอไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องทั้งที่ดีที่เราสองนั้นต้องแยกจากกัน อย่างน้อยถึงเราจากกันแต่ยังรู้จัก เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ
เคยได้ยินแล้วแต่ไม่รู้ว่าชื่อนี้
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องท้อถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดไม่กล้าเธอก้มหน้าฝืนมันไว้
อีแม่ท่าเยอะมาก ต้องอย่างนี้ดิ
ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป
โหเป็นการTikTok แนวใหม่
ให้ได้เริ่มใหม่
เอานักร้องมาเล่นสดๆแล้วเราก็เต้นไปนะฮะ
ดีกว่ายอมทน
ในโลกนี้ไม่มีใครทำได้แล้ว
ยังแค่ยอมยิ้มให้กัน
ยิ้มยิ้มให้กัน ยิ้มให้กัน
โหเพลงนี้แม่งเจ็บอ่ะ
อย่าเข้าตัวสิอย่าเข้าตัว เราเป็นนักร้อง
อย่างน้อยถึงเราจากกันที่ยังรู้จัก
อย่าอินอย่าอิน จาก
เท่านี้ที่ฉันให้ได้เป็นของขวัญ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on สักคนต้องท้อถอนใจ เจ็บกว่านั้นฉันไม่พูดให้เธอพูดคงไม่กล้า
สำเนียงโคตรไทยเลยแต่ดันมีคำว่า move on
ผม กล้ามันไว้ ฉันแค่ต้องถอยปล่อยให้เธอไป เธอจะ move on ต้องมีสักคนถอยไป
โอ้ย
ให้ได้เริ่มใหม่ ดีกว่ายอมทนยื้อแค่ยอมยิ้มให้มัน
ต่อเนื่องเลยครับอารมณ์นี้มาแล้ว
อ้า
พีชพัชระผ่านมาเพื่อรู้จักกันอะไรอ่ะ
โอ้โห
เพลงนี้เพราะเพลงนี้เพราะ
ขยี้เหรอ ขยี้เหรอ
ผ่านมาให้ได้รู้จักกันอุ้ยนุ้ยฟังเพลงนี้นะ
อะไรอ่ะ
เด็ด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 
ผ่านมาให้รู้จักกัน
ผ่านมา
ไม่รู้มันยังไงประมาณเนี้ยเรื่องราวคือแบบ
ผ่านมา
ผ่านมาแค่
แค่ได้อะไรวะ
ให้รู้จัก
อะไร
ผ่านมาให้ได้รู้จักใครรู้บ้าง
นี่ไงนี่ไงผ่านมาแค่ให้จำ
ผ่านมาแค่ให้จำโอ้โหพระเจ้า
โหเพลงนี้แม่งสุดยอด
พระเจ้าเพลงนี้แม่งตายสำหรับ
พี่แท่งร้องไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะร้องเพลงนี้ผ่านมาแค่ให้จำ
ไอ้ยะ มา ถามว่าว่างไหมไม่ได้ว่างนะคะแต่เขาไม่มาเรียกเราสักที
เขาน่าจะเก็บ insert อย่างอื่นอยู่นะฮะ เอาเว้ยเพลงนี้เว้ย
มา
cover ด่วน
ผ่านมาแค่ให้จำค่ะ
ร้องไงอะพี่
cover ด่วนเดี๋ยวที่ขึ้นมาก็รู้
ไม่ขึ้นยังไงอะ อ๋อ แต่ขึ้นเอไม่ถูก
ร้องไง
อ๋อไม่สำคัญว่าฉันจะรักสักเท่าไหร่
หนุ่ย
บอกตัวเองใจ รู้เคย เมื่อวันหนึ่งก็รู้ ไป
ท่อนฮุก
สุดทางแค่นี้ความรัก ไม่ว่าฉันคิดไกลสักแค่
โอ
ไหน
้
คนบางคน
ผ่านมา
ไม่ได้เกิดมาเพื่อคู่กัน
พูดเสร็จแล้วแทงผมเลย
ทำได้แค่นี้เธอกับฉันท่องไว้
โอ้โห
คนบางคนผ่านมาแค่เขียนภาพให้เพื่อจดจำเอาไว้
โอ้โห
แค่นี้ก็ดีมาก
แอดลิบ
ไปหาพี่ๆเลยเขียนให้ผมเพลงหนึ่ง
แล้ ว ในหนึ่งความทรงจำที่แม้จะเจ็บก็สวยงาม
โอ้ ย
เอ้
โอ้ย โอ้
ย
ย
ไม่แต่งได้ไงวะ
โอ้ยแค่คำอะ
มีความทรงจำที่แม้จะเจ็บก็สวยงา
โอ้
ม โอเคเพลงนี้
ผ่านมาให้จำ
แล้วคือเขาผ่านไปแล้วเหรอ
ผ่านไปแล้วสิ
โถอ้าวหนูทำอะไรอะหนูเช็ดน้ำตา
อ้าว เหงื่อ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 เข้าตา
เหงื่อ เหงื่อเหงื่อ เหงื่อ อะไรอ่ะ
หรือจะแต่งเพลงแค่เหงื่อเข้าตา
เฮ้ย
เอ้ยแต่จริงๆคือร้องไห้แต่แบบบอกว่าไม่เป็นไร
เราอ้างไงอ๋อแค่เหงื่อเข้าตา
เหมือนอะตอมใช่ป่ะทีจะเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาเปลี่ยนแค่คำว่าเหงื่อเป็นฝุ่น
เออ
แค่เหงื่อ
แค่เหงื่อมันเข้าตา
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ทั้งหมดนี้ของเราในวันนี้นะคะ
ก็
1,000 คนพอดี
ต้อนรับ 1,000 คนด้วยนะฮะ
สำหรับคนที่
ค่ะค่ะท่านต่อไป
เราจะโดนฟ้องลิขสิทธิ์ไหม
ไม่โดนหรอกเรา
ไม่เราร้องเพื่อความบันเทิง
ร้องไลฟ์
ได้ตังค์ตรงไหนล่ะ
เออใช่
อ้าวแล้วอยู่ดีก็เอากระจกมาตั้งบังหน้ากันนภัทร พี่เอส
เมื่อไหร่มีคอนเสิร์ตใหญ่ครับ เขาถามมา
ยัง มีไหม
อ๋อยังครับยังครับยัง
การจะมีไหม
อยากให้
ทำเพลงก่อนครับทำเพลงก่อนครับ
เก่งมากเลยอ่ะ
ทำคอนเสิร์ตหยอดตู้งี้เนาะ
เดี๋ยวทำเพลงกับ Love Is ก่อนนะครับ
โอเคขอเพลง
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่เริ่มทำ
สุดท้ายก่อนจากกันไปท่อนฮุกสองใจค่ะคุณผู้ชมขอมาสองใจ
นี่ครับเริ่มแล้วครับ
ได้ป่ะ
มาปิดที่วันทองอีกครั้งใช่ไหม
แล้วตอนเปิดเรายังไม่ได้เปิดวันทองเลย
ยังไม่ได้เปิดเลยจะมาปิด
ใช่เราเปิดของเรากันเองไง
อ๋อ ไม่แสงสวยๆตรงนี้ยังไม่มาเลยเอาทีนึง
โอเค
มา
เดี๋ยว รถผมดูสวยๆก่อน
ฝากละครนะฮะช่องวันเราด้วยนะครับตอนนี้กำลังโอ้โหสนุกเลยเล่ลวง แล้วก็วันทอง
อะไร
นึกว่าแบบ
เอา
เออนึก
มา
เล่ลวง
ว่าจะ
วันทองมาเลย
ก็สนุกนะ
ฝาก
อะไร
ฝากทุกเรื่องเลย
ไปทุกเรื่องเลยล่วง
ดูไงจะได้ดูเราต่อดงพญาเย็นด้วย
แปลกที่ แปลก แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยลืมเขา
นาฬิกาใส่ไปสิจ้าหนู
โอ้ คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี
นี่สิ
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
นักแสดงนำจากวันทอง
เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ วันนี้ลาไปก่อนนะครับทุกท่านแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าฝากติดตามละครผู้ใหญ่สายกำนันสีทางช่องวัน
ค่ะ
31 เล่นเมื่อไหร่ครับออนแอร์
4 พฤษภาคมนี้เจอกันแน่แน่
นอน
แน่นอน
แฮ่
แฮ่
สวัสดีค่ะ